สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตุ๊กมีส่งมอบรถนะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากบุรีรัมย์นะคะ FC แฟนเพจจากบุรีรัมย์นะคะ มารับรถรุ่นนี้นะคะแคป โฟร์ เอส นะคะ แต่ลูกค้า request ให้ใส่ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ โหลดหน้าสองหลังห้า งานเน้นการยางอีกแล้วจ้า นี่ ครอบโครเมียม แถมให้จุกๆมากเลยนะคะคันนี้ หล่อมาก นี่มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เพิ่มค้ำท้ายให้ด้วย ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ลูกค้า request มาเซลตุ๊กอีซูซุบ้านเก่าจัดให้หมด อุตส่าห์มาไกลจากบุรีรัมย์นะคะ ไม่จำเป็นต้องออก แอล ดี เอ เราก็แต่งเป็น แอล ดี เอ ได้เหมือนกันจ้า อยากได้หล่อๆแบบนี้ รีบสะกิดมานะคะ คิวยาวมากเลยค่ะ อีกห้านาทีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปแล้วเนี่ย รูปหล่อ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ่ากำลังหัวร้อนนะคะ เล่นเกม <laughs> นี่เจ้าของรถค่ะ มาจากไหนคะ
มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
อ่าพี่ตุ๊กดูแลเป็นไงบ้างคะ
ดูแลดีค่ะ บริการ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้พี่ตุ๊กดูแล <laughs> อยู่ไหนนะลูก แม่อยู่ไหนนะ
ฮะ มาจากบุรีรัมย์
อ๋อนี่คนกรุงเทพ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กขออนุญาตส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะ